เดี๋ยวค่อยเล่าวันเสาร์
เออนั่นแหละ
ไม่ ไม่เอา
คือรู้
ใครมากินไอ้แม่ ไอ้ยักษ์ดำ
ไอ้ยักษ์ดำ โอ้ยยังโหดอ่ะไอ้ยักษ์ดำ เออ
เห็นไม่เขียนชื่อไอ้เอาไปกิน
ไม่เอาไปกิน
อันนี้ไม่มีชื่อนะ
ยักษ์ดำ ก็ไม่ได้เขียนไง
ตกเลย
ยอมแพ้เลย
จริงๆมันไม่มีชื่อมันของใครกินก็ได้นะ
เออไม่ไม่มีชื่อนะ เป็นโนเนมนะจ๊ะ
เมื่อกี้ก็จะกินไปรอบนั้นหยิบมานางแบบอยากกิน
ของพี่นะ
มากินเนี่ยมาเนี่ยมากินมา
ไม่กิน จะกินอันใหม่จะเอาอันใหม่
ทำตัวเป็นเด็กเพื่อโตแล้วนะ
ขอพื้นที่เล็กๆให้ฉันยังเป็นเด็กอยู่ได้ไหม
เออ
ตึง
ตึงตึงตึงว้าว
เหนื่อย
ยี่สิบสี่แล้วนะพี่ก้อง
ตึงตึงตึงว้าว
เฮ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะ
อ้วนจังเลยเดี๋ยวนี้
ช่วงนี้เธอยัดลงไปได้อีกได้ไง
พุงออกอีกแล้วอ่ะ
ตัดกันไปสักสปาเกตตี้บ้างอะไรบ้าง
แค่ฮอตไฟเนี่ยก็ไม่ไหวแล้ว
เอาท่าเดียวกัน
กินโอ้ย เล่นเป็นเด็กไปได้ อันนี้ก็โตแล้วนะ
สรุปเขาเป็นอะไรไหมนะ
พี่ยังเป็นเด็กอยู่เลยอะ
อะไรอ่ะ
ก็ถึงอายุจะมากกันแล้วไง ก็ได้อยู่ตัวพี่ก็อายุสักสิบขวบ ตัวพี่
อายุสมองว่างั้นสิบขวบเนี่ย
พี่จะไม่พูดละ เพราะเหมือนพูดก็เหมือนโดน ไม่เป็นไรความเจ็บปวดของพี่อาจจะทำให้คนมีความสุขได้
นี่
ดีไหม
เกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยว
เอกจังวะ
เปิดไปคือแสดงหนังยัง ก็ห้ามใจพระเอกเปิดไปคือเป็นหนังตัวสีฟ้าหนัง
ตัวสีฟ้า ตัวสีฟ้า
ปอบผีฟ้าเหรอ
ตัวสีฟ้า
เคไปนั่งตรงนู้นก็ได้ พี่หาที่พึ่งใหม่แล้วนะ
เอ้า เอ้า
ระวังโดนต่อยนะคะพี่ก้อง
ทำไมอ่ะ
ที่พึ่ง
อ้วนว่ะ อ้วน
โอ้แม่เจ้า
สงสัยเราต้องเปลี่ยนบอไหม
ดิฉันมาไม่ทันฟัง
ทำไมอ่ะใครตด
ตดอีกให้ตาย
ใครใคร
ใบตอง
ทั้งที่รู้ว่าเล่นแล้วต้องโดนก็ยังเล่น
ใบตองเล่นลูกอย่างเงี้ยมันหนักยิ่งกว่าตดน้องเองนะ
มุกอะไรมุกอะไรพี่
แตกไปคนละทางเลย
พี่มีที่พึ่งใหม่แล้วระวังโดนต่อยนะทำไมอ่ะก็ที่พึ่ง
คันหูเลยนี่
โอ๊ย พี่ขอแนะนำเอาหมวกบริโกบปิดหน้าตัวเอง
ไม่ได้เขาติดดอก
อ๋อเขาติดดอก
ติดดอก เน็ตแรงอ่ะ
ติดดอกไม้
โอ้ย
<laughs> เน็ตนี่แอบ
อุ้ยแหล่แรงว่ะ
ติดดอกไม้อ่ะ
ดูตาดิจบโอ้โห
โซนี่เวอร์
ใคร ยักษ์ดำหรือคิงคอง โอ้โหโอ้เหล็กบอดปาก เค็มมากอ่ะ
อ๋อ
ชีวิตมันคงสนุกมากอ่ะ
น้องแคตาน่ากลัวมากอ่ะ
ขอให้คุณมีความสุขนี้ตลอดไปนะ จากใจเสมอ
เมื่อกี้น้องแคน่ากลัวมากอ่ะ
อะไรอ่ะ
สเมิร์ฟน้องแคตาอยู่อย่างเงี้ย
ไม่ใช่บอกหน่อยเฉยอ่ะ
เดี๋ยวล้อล้อน้องน้องอายดูหน้าน้อง
เดี๋ยวมาชงกระแสเปิ่นมาแล้วไปแก้ข่าวเขาเปิ่นด้วยเฮ้ย
รอเล่นรอ
เดี๋ยวไปชงเขากระแสเขามาเดี๋ยวไปแก้ข่าวเขาด้วยนะ
ฟังออกอยู่ทำไมต้องแปลด้วยชอบพี่ลาพี่ก้องพูดภาษาเหนือมันเพราะดี สำเนียงเพราะดี
กำลัง กำลังแหละแปลว่าออกหูเรื่อง กำลังคือแน่นอนแน่นอน
อะไรนะน่านแปลอะไรนะคะ พี่ก้องพี่ก้องว่าอะไรนะเมื่อกี้
บะห้องบะห้อง
ยังเนี่ยยังเนี่ย ยังเนี่ย
ลำโพงมึงเหมือนออกข้างเดียวอ่ะ
ใช่ลำโพงมันไอ้นี่
เฮ้ยเวลาพี่ก้องพูดเหนือน่ารักดีชอบ
เกี้ยวหมูเกี้ยวหมู
เดี๋ยว